ป้าป่าคะป้าป่ามีความคิดเห็นยังไงกับกระแสดราม่าที่เป็นอยู่ในตอนนี้ของการของโครงการ TO BE NUMBER ONE ค่ะ
จริง ๆ มันไม่เกี่ยวกับโครงการ
เออไม่เกี่ยวโครงการเหรอ
เพราะว่าโครงการเขาอะเปิดรับทุกเพศสภาพอยู่แล้ว
เออ
ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิง
เออ
LGBT อะไร มันไม่ได้มีแค่ไอดอลที่ร้องเพลง
เออ
มันมีการประกวดเต้นด้วย มีอะไรด้วยที่เขาทำกันมาเป็น
เออ
10 20 ปีเนาะโครงการ To be number one แต่ติดที่ตัวบุคคลมากกว่า เป็นการแสดงความคิดเห็นแบบ ในเชิงทัศนคติที่ค่อนข้างลบ เพราะว่าโลกทุกวันนี้มันเปิดกว้างมากแล้ว
เออ
ไม่ว่าน้องเขาจะอยู่ในเพศสภาพอะไรอ่ะ
เออ
ถ้าความสามารถเขาถึง
เออ
กับโครงการที่เขาต้องการอ่ะ ก็ควรที่จะเปิดรับเขา ไม่ใช่ปิดกั้นน้องเขาด้วยเพศสภาพที่น้องเขาแต่งมานึกออกว่า
ถูกต้อง เออ เออ
ใช่
อืม
มาค่ะ
ข้างบนเขายังยอมรับเลย
เออ
ดิฉันขอสิบนิ้วพนมอย่างเงี้ยข้างบนยังยอมรับเลย
เออ
กรรมการคือคะคืออะไรใส่มัสคัดกล่องเดียวไม่พอขอโทษค่ะ
เออเออ ต้องมากกว่านั้น
หนึ่งแถมหนึ่งแล้วอีกกล่องไปไหนคะ แอบกินบนรถมาก่อนหาเด็กหรือเปล่า ข้างบนเขายังไม่ว่า ใส่มัสคัดกล่องเดียวพอให้เด็กนะคะตลกค่ะ
เออ เออเลิศ
กระแสดราม่าโครงการ To be number one ใช่ไหมครับ ที่จริงอาชีก็เป็น
ใช่
To be number one idol นะ
ใช่ไหม
ใช่ที่จริงอาชีก็เป็น To be number one idol อาชีคิดว่าเอ่อเขาเป็นกรรมการอ่ะเขาควรจะเขาควรจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เออ
ใช้คำพูดหรือใช้วาจาที่มันที่มันดีกว่านี้กับเด็กที่มันไม่ส่งกระทบส่งผลกระทบต่อเด็กอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
และอีกอย่างหนึ่งคือเขาเขาเป็นกรรมการสิ่งที่ควรพูด
เออ
เขาควรจะพูดได้แต่สิ่งที่ไม่ควรพูดอย่างเช่น การกระทบกระทั่งเรื่องเพศหรือว่า LGBTQ อะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่ควรจะมีในสังคมไทยแล้วซึ่งเอ่อองค์ประธานเขาก็ไม่ได้เขาไม่ก็ไม่ได้ว่าไม่ได้ไม่สนับสนุนเขายังสนับสนุนว่าทุกเพศล้วนมีสิทธิเท่าเทียมกัน
เออ เออ
ใช่ครับ
ในเมื่อโลกมันเออหมุนตามโลกาภิวัตน์แล้วอะค่ะ คือหนูอยากให้ผู้ใหญ่เขาอะค่ะมีความคิด คือไม่ใช่ความคิดที่มีความคิดล้าหลังแบบนั้นนะคะอยากให้เขาแบบความคิดของเขาพัฒนา ที่เหมือนกับโลกที่กำลังพัฒนาไปอะค่ะ ให้เขาแบบ คือไม่ว่าจะชายจริงหญิงแท้ค่ะ คุณแม่คือเขาก็คนนะคะแล้วแล้วน้องยังเด็กคือ
เออ
อยากให้ใช้คำที่มันแบบสุภาพกับน้องนิดนึงอะค่ะ
เออ
ห่วงสภาพจิตใจน้องเขาค่ะแม่
รู้สึกไม่โอเคเลย เขาเป็นผู้ใหญ่แล้วเป็นครูด้วยเป็นกรรมการด้วย
เออ
แต่มาพูดแบบนี้ก็คือแบบทัศนคติคุณไม่ได้เลย
เออ อยากจะให้มีการขอโทษอะไรหรือทำอะไรที่มากกว่านี้ไหม
เขาขอโทษไปแล้ว
มันง่ายไปไหม
ง่ายไปง่ายมาก
ใช่ไหม
ใช่ กระเช้าแล้วก็อะไรนะใส่คัดมัด อันหนึงแค่นั้น จบจบแล้ว
จบแล้ว แต่ว่าทัวร์ยังไม่จบนะยังทัวร์ยังลงอยู่
ใช่ก็อยากให้เขารับผิดชอบมากกว่านี้ใช่
เออ
อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะคะ
จ้ะ
คิดว่าคำพูดที่ออกมาจากที่ที่เขาพูดออกมา มันไม่สมควรที่จะออกจากปากคณะกรรมการค่ะ แล้วก็คิดว่าเรื่องเพศเนี่ยไม่ควรที่จะมาปิดบังความสามารถแล้วก็ความเป็นคนค่ะ แม่ใช่ เพราะฉะนั้นถ้าน้องอะตอมขอคะแนนเนี่ย น้องน้องอะตอมให้ศูนย์คะแนนค่ะ
ศูนย์เลยเหรอ
ศูนย์เลย
เต็มสิบให้ศูนย์
เต็มสิบให้ศูนย์ถ้ามีคะแนนติดลบเนี่ยให้ติดลบอีกเลย
เออ
ใช่ค่ะไม่ควร
แต่ก็อยากจะฝากบอกนะคะว่าคำพูดที่พูดออกมา การไต่ตองมันสื่อถึงคุณวุฒิของคณะกรรมการได้เลยค่ะว่าไม่มีเลย
เออ เออ
สองถ้าถามว่าสมควรไหมสำหรับน้องกันนะคะ เพศ มันไม่ได้จำกัดแล้วค่ะ ว่าจะต้องเป็นหญิงชาย การแสดงความสามารถไม่ได้ขึ้นอยู่กับเพศจริง ๆ ค่ะ
เออ
ความสามารถขึ้นอยู่กับบุคคลนั้นๆ เด็กไทยสมัยนี้
เออ
เด็กไทยปัจจุบันนี้มีความสามารถค่อนข้างที่จะมากค่ะ อยากให้ผู้ใหญ่ทุกท่าน และรวมถึงคณะกรรมการคนนั้น คุณผิด ขอโทษ นั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่ถูกต้อง เพราะเด็กสมัยนี้ผิด เด็กสมัยนี้ก็ต้องขอโทษผู้ใหญ่ ถ้าผู้ใหญ่ผิด
เออ
ผู้ใหญ่ก็ต้องขอโทษเด็กสำหรับหนูคำว่าขอโทษถ้าออกมาจากใจ
เออ
พอแล้วค่ะ
เออ
แต่ความเป็นจริงคุณเป็นกรรมการ
เออ
คุณมีสิทธิ์แค่ตัดสินคะแนน
เออ
ไม่มีการตัดสินเพศ
เออเลิศ
หรือสภาพใดๆทั้งสิ้นขอบคุณค่ะ
โอเค เลิศ
ใช่ค่ะคำพูดมันทำร้ายจิตใจเด็กอะค่ะ คือเอ่อมันมันไม่โอเคอะ
มันไม่โอเคใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อยากให้แบบลงโทษให้มากกว่านี้อะค่ะ กับตัวของอาจารย์เองอะไรอย่างเงี้ย
ถึงขั้นไหนคะ
อาจจะพักสอนหรือย้ายหรืออะไรอย่างเงี้ยไปเลยค่ะ
อ๋อ
เพราะว่า
อ๋อหมายถึงว่าย้ายออกจากโครงการ
ย้ายออกจากโครงการแล้วก็ย้ายออกจากโรงเรียนไปเลย
เอางั้นเลยเหรอคะ
เอาอย่างนั้นเลยค่ะ เป็นการรับผิดชอบค่ะ แค่ขอโทษ ใครก็ขอโทษได้ค่ะ
เออ
มันมันสภาพจิตใจเด็กอะกลางที่ประชุมเลยอะมันมันไม่โอเคอะ
รู้สึกตกใจมากที่ที่แบบว่าเห็นคุณครูท่านนั้นเป็นคนพูดออกมาเกี่ยวกับเรื่อง LGBT ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่
ส่วนตัวของเราอ่ะเราอยู่โครงการ To Be Number One มาก่อน คือนินจาเคยเต้นอยู่
อ๋อเหรอ
ใช่นินจาเคยเต้น
อันนั้นจะเคยเต้นอยู่
อยู่ที่ทีนเจอร์ไซครับ
เหรอเออเออ
ใช่เคยเต้นแล้วก็จากที่เราก็เป็น LGBT เราก็มีรุ่นน้องที่เป็น
เออ
LGBT หรือคณะกรรมการบางท่านก็ยังเป็น LGBT เลย
เออ
เรารู้สึกว่าไม่มีใครสามารถจะมากำหนดได้ว่าใครสมควรเป็นอะไร
อืม
เป็นเรื่องที่คนทั้งประเทศอะรู้สึกแบบ รู้สึกเสียใจแล้วก็รู้สึกแบบว่า
เออ
รู้สึกว่าอาจารย์อาจารย์อาจารย์น่าจะออกมารับผิดชอบให้มากกว่านี้คืออยากให้ออกมารับผิดชอบมากกว่านี้ มากกว่าคำว่าขอโทษ
อืม รับผิดชอบกับคำพูดเนาะที่พูดออกไปเนาะเพราะมันพูดออกไปแล้วมันแก้ไขไม่ได้
ใช่ใช่ใช่ ใช่
จะมาขอโทษก็ง่ายเกินไป ใช่ไหมคะน้องจะออกเพลงแล้วค่ะขอบคุณนะคะ
ลงเพลงแล้วก็ ออกเพลงแล้วครับ